สวัสดีครับอ่าก็อันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงาน POSPOS นะครับ ก็ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เครื่องชั่งดิจิตอลตัวนี้นะครับ CAS ED-H นะครับ กับแอปพลิเคชันขายหน้าร้าน POSPOS ตัวนี้นะครับ บนเครื่อง POS ระบบ Android ตัวนี้นะครับผม ซึ่งก็การสาธิตตัวเครื่องนี้เดี๋ยวพอสาธิตเนี่ย ตัวเครื่องมันจะเป็นแบบสองหน้าจอนะครับผมก็คือหน้าจอมีหน้าจอฝั่งลูกค้าด้วย นะครับ ซึ่งเวลาคิดเงินเนี่ยมันก็จะเห็นลูกค้าก็จะเห็นด้วยว่า เรา ลูกค้าซื้ออะไรไปบ้างนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเรา ผมมาลองสาธิตกันเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับร้านค้าประเภทใด นะครับผมก็เหมาะสำหรับร้านค้าที่ต้องมีการชั่งน้ำหนักสินค้านะครับ เช่นพวกร้านขายเนื้อสัตว์นะครับ ร้านขายเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวนะครับ ร้านขายผักร้านขายผลไม้ ร้านขายอาหารทะเลนะครับ ก็ เหมาะสำหรับในการชมคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขายสินค้าแบบสองแบบนะครับ เพราะว่าเครื่องชั่งตัวนี้ มันสามารถขายสินค้าได้สองแบบก็คือ ขายแบบ ไม่มีบาร์โค้ดกับมีบาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากการขายสินค้าแบบไม่มีบาร์โค้ดก่อนนะครับละกันนะครับ ก็คือการจิ้มขายนะครับ โอเค ตัวนี้หน้าจอมันจะเป็นระบบสัมผัสนะครับ สมมติผมบอกว่าลูกค้าเนี่ยจะซื้อน้ำส้มสายน้ำผึ้งนะครับ สัก แปดลูกนะครับ ผมก็จิ้มเลย อ่าแล้วผมก็จะเอาส้มมาชั่งแปดลูกนะครับ
สี่ แปด
นะครับโอเค ทีนี้ เราก็จะรอให้น้ำหนักนิ่งนะครับ ถ้าเกิดน้ำหนักมันนิ่งแล้วเนี่ยมันจะกระพริบนะครับ สังเกตว่าน้ำหนักกับกับตรงนี้มันจะใกล้มันจะตรงกันนะครับ ถ้าน้ำหนักนิ่งแล้วเนี่ยกดนำลงตะกร้านะครับ อ่าอันนี้คือนิ่งแล้ว พอชั่งเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ ใส่ถุงให้ลูกค้า นะครับอ่า ต่อมานะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสินค้าประเภทที่ อ่าไม่ต้องมีการชั่งน้ำหนักในร้านขายได้ด้วยไหมขายได้นะครับ ก็ อ่าเหมือนเดิมนะครับ ผมลูกค้าจะซื้อ อ่าทิปโก้ หนึ่งหนึ่งกล่อง นะครับ ก็กดจิ้มปึ๊บ อ่าแล้วกดตรงปุ่มนำลงตะกร้านะครับ ตรงนี้ อ่าปึ๊บอ่าก็ไม่ต้องชั่งนะครับอ่านี่ก็ใส่ถุงให้ลูกค้าไป อ่าลูกค้าจะซื้อน้ำส้มคั้นนะครับอ่าซื้อหนึ่งขวด ไม่ต้องชั่งนะครับอ่าลงตะกร้า อ่าใส่ถุง นะครับ กดชำระเงินนะครับอ่า ปึ๊บ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จออกนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่านี่ก็คือการ ขายสินค้าเครื่องชั่งกับเครื่อง pos ระบบ Android อันนี้แบบไม่มีการพิมพ์บาร์โค้ดนะครับแล้วก็บอก trick นิดนึงแล้วก็มี trick นิดนึงที่จะแนะนำนะครับสำหรับเพื่อการขายที่รวดเร็วขึ้นนะครับอ่าตอนที่ขายสินค้าแบบชั่งน้ำหนักเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้มันเร็วขึ้นได้ก็คือเวลาชั่งเสร็จปุ๊บสามารถทำให้ตัวเนี้ยมันปิดลงไปได้เลยคือให้มันนำลงตะกร้าอัตโนมัติถามว่าทำยังไงนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ตรงเปิดปิดตรงนี้ มันจะมีให้เขียนว่าลงตะกร้า manual นะครับ แล้วก็เขียนไปเลยลงตะกร้า auto หรือลงตะกร้า auto บวกโค้ด นะครับถ้าลงตะกร้า auto เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมชั่งสองลูกปุ๊บ อ่าลงลงตะกร้าแต่หน้าต่างไม่ปิด อ่าเผื่อลูกค้าอ่าจะชั่งน้ำหนักชิ้นเดิมต่อนะครับแต่ถ้าเกิดผมเลือกเป็นอ่า ลงตะกร้าบวก close นะครับเวลาชั่งเนี่ย พอน้ำหนักมันนิ่งแล้ว มันก็จะปิดหน้าต่างไปเลยอ่าอันนี้เป็นทริค เล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับการขายสินค้าแบบไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ต่อมานะครับอาจจะเป็นการขายสินค้าแบบ เอาระบบบาร์โค้ดมาช่วยด้วยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ อ่า เนื่องด้วยว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ มันไม่มีเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดในตัว นะครับเพราะนั้นลูกค้าต้องซื้อเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด มาต่อเพิ่มนะครับซึ่งซึ่งก็คือเจ้าเครื่องนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับซื้อสินค้าก่อนสักครู่นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับซื้อสินค้าแบบมีบาร์โค้ดมีมีบาร์โค้ดนะครับ อ่าอันดับแรกก่อนนะครับจะเป็นสินค้าที่ เราจะทำบาร์โค้ดมาอยู่แล้ว สมมติผมบอกว่าอ่าลูกผมจะจัดเซตเป็นส้มแพ็ค สี่ลูกขายเป็นแพ็คเลยและขายตามน้ำหนักด้วย อ่าเห็นไหมครับผมมีการพิมพ์บาร์โค้ดมารอแล้ว แล้วเวลาขายเนี่ย ผมก็แค่ยิงลูกค้าเดินมาลูกลูกค้าไปหยิบจากจากจากชั้นสินค้ามาแล้วก็ยิง อ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นว่า แพ็คเนี้ยสี่ ศูนย์จุดสี่หกหกกิโลราคา ห้าสิบห้าจุดเก้าสอง บาท อ่าแล้วดูตัวนี้นะครับอ่าราคาจะตรงราคากับน้ำหนักจะตรงกัน ศูนย์จุดสี่หกหก กิโล ราคา ห้าสิบห้าจุดเก้าสอง บาท ถามว่าปริ้นยังไงอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับถามว่าปริ้นยังไงทำให้ดู อ่าเราก็แค่จัดชุดไว้แบบนี้นะครับเราก็เลือกที่น้ำส้มนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ชั่งก่อน อ่าอ่าโอเคเพราะอ่าเมื่อกี้ผมตั้งเป็นปิด auto ไปเดี๋ยวขออีกทีนะครับอ่าก็ อ่าเคลียร์ตะกร้าก่อน ควรควรจะเลือก แบบ manual นะครับอ่า เราก็ชั่ง นะครับ พอน้ำหนักนิ่งแล้วนะครับ ให้กดปริ้นบาร์โค้ดนะครับปึ๊บ บาร์โค้ดก็จะปริ้นออกมาแบบนี้เลยเราก็ทำการ เอาตัวนี้นะครับ ลอกออกมา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้เป็นแพ็คแต่ส่วนมากเท่าที่เห็นก็คือจะเป็นร้านขายพวกที่เป็นเนื้อ freeze อ่าเนื้อเนื้อวัวอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะต้องแปะ แล้วก็ไปเข้าตู้แช่ไว้เวลาลูกค้าหยิบมาก็คิดเงินได้เลย นะครับก็อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่ง ต่อมานะครับก็แบบที่สองนะครับก็จะเป็นการชั่งสินค้าที่แคชเชียร์แล้วก็ปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ดติดที่ถุงเผื่อลูกค้าเขาบอกว่าอยากให้ติดสติกเกอร์ด้วยหรือว่าทางร้านเนี่ยอยากให้ติดสติกเกอร์ไปที่ถุงอยู่แล้วเป็น policy เพื่อให้ลูกค้าทราบว่าไอ้ถุงเนี่ยอ่าน้ำหนักเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ เราก็อ่านะครับ อ่ามาเลือกสินค้าเหมือนเดิมนะครับเราก็ชั่งนะครับสมมุติซื้ออ่าสามลูกนะครับสามลูกแล้วกดปริ้นบาร์โค้ดนะครับ อ่ากดนำลงตะกร้านะครับ เอาสินค้า นะครับใส่ถุงนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าที่ถุง นะครับ ติดที่ถุง แบบนี้นะครับ อ่านี้ผมติดหยาบๆก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดที่ร้านผมดูมันก็อย่างนี้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ให้ลูกค้าเลย นะครับ อ่าต่อมานะครับ อ่าก็จะเป็นสินค้าที่มีบาร์โค้ดเดิมอย่างพวกนี้ นะครับอ่าพวกนี้เนี่ยมีบาร์โค้ดเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือผมก็แค่ สแกนเฉยๆเลยอ่าอันนี้สมมติลูกค้าซื้อสองกล่องนะครับผมสแกนเลยตึ๊ด ตึ๊ดสองกล่องขึ้นแล้ว นะครับอ่าก็กดชำระเงินนะครับ ลงลง อ่าใบเสร็จออก นะครับ อ่า แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวแบบสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้โชว์หน้าจอฝั่งลูกค้าให้ดูด้วยนะครับแบบสุดท้ายใช้สำหรับกรณีที่สินค้าไม่มีบาร์โค้ดเดิม ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดเดิมแต่อยากขายแบบมีบาร์โค้ดทำยังไงสั่งปริ้นจากเครื่องนี้ต่อกับ Android เลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่า เครื่องปริ้นตัวนี้ถ้าต่อกับ Android ผ่านเครื่องชั่งตัวนี้จะปริ้นได้แค่บาร์โค้ดที่เป็นประเภทสินค้าน้ำหนักเท่านั้น ถ้าอยากปริ้นบาร์โค้ดสินค้าทั่วไปที่ไม่ให้น้ำหนักต้องไปปริ้นเครื่อง ระบบ Windows นะครับซึ่ง ส่วนมากเนี่ยลูกค้าก็จะใช้ระบบหลังร้านก็คือใช้ใช้อีกเครื่องหนึ่ง นะครับในการปริ้นเครื่องนี้เป็นเครื่อง Windows นะครับก็คือผมก็กดปริ้นเลยอันนี้คือผม set up มาแล้วนะครับพิมพ์ อ่าเครื่องปริ้นบาร์โค้ดก็จะปริ้นออกมาสองอันอย่างนี้ อ่าผมก็ติดสติ๊กเกอร์ ที่สินค้า นะครับอ่าน้ำส้มคั้นหนึ่งขวด น้ำส้มคั้นหนึ่งขวดนี้นะครับอ่าติดอย่างนี้ อ่าเวลาไปคิดเงินก็อ่านี่ครับอ่าก็นี่นะครับเอามายิงผมยิงมาซื้อสองขวดนะครับก็ยิงสองของทีตึ๊ด ตึ๊ดอ่ามันก็จะเข้าสองขวดอ่าทีนี้หน้าจอฝั่งลูกค้าแสดงยังไงนะครับ อ่ามันก็จะแสดงให้เราเห็นเลยนะครับว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะครับอันนี้เป็นสินค้าที่เป็นบาร์โค้ดไม่มีน้ำหนักนะครับอ่าเดี๋ยวลองสินค้ามีน้ำหนักจะขึ้นยังไงนะครับอ่าถ้าเป็นสินค้ามีน้ำหนักจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่า ปึ๊บ อ่าสินค้ามีน้ำหนักจะขึ้นแบบนี้อันนี้คือสินค้าที่อ่ามีทั้งสินค้าทั่วไปสินค้ามีน้ำหนักจอแสดงผลฝั่งลูกค้าจะแสดงแบบนี้นะครับแล้วเวลาผมกดชำระเงินนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าจอด้านหลัง อ่าใบเสร็จก็จะออก นะครับ ก็ จบแล้วนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับชื่อคลิปก็คือการใช้งานเครื่องชั่ง อ่ายี่ห้อ CAS นะครับรุ่น ED-H นะครับตัวนี้นะครับเหมาะเหมาะสำหรับการใช้งานบนเครื่อง POS ระบบ Android นะครับก็ Sunmi iMin นะครับใช้ได้ นะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจนะครับสั่งซื้อสินค้าเข้ามาสอบถามติดต่อสอบถามได้ยังไงเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางของทางอ่า โปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ